สวัสดีครับผม นายวิเชียรบริบาลนะฮะอดีตกำนันตำบลระแงงนะครับ เจ้าของสวนลุงกำนัน ที่อยู่ตำบลระแงงอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ สวนแห่งนี้เนี่ยครับเป็นสวน เขาเรียกว่าสวนเกษตรผสมผสานนะครับ ที่ผมทำมาตั้งแต่ปี 2500 น่าจะอยู่ในช่วงปี 2550 42
พ่อนี่เพาะจากเมล็ดหรือเปล่า
ตัวนี้ก็จากเมล็ดครับ นี่ก็หลายปีแล้วนี่ต้นนี้ ก็เลยเพิ่งขยายไปถึงนู้นประมาณสัก20ต้น
ตอนนะ
ตัวนั้นจะมีตอนออกไปครับ หวาน
ถ้าผักหวานป่าขึ้นแล้วมันไม่ใช่ธรรมดานะครับ
แล้วก็จะ
ไม่ใช่ว่าจะไปขึ้นง่ายๆนะ
ตัวนี้หลินหลงฮะ ต้นนี้ครับ นี่หลินหลง
อ๋อนี่
อันนี้กี่ปีแล้ว ตัวนี้มันปีที่สอง ปีที่สองแล้วครับผมตัดยอดแล้วดิผมจะให้มัน
ออกข้าง เดี๋ยวจะไปซื้อก้านยาวมาปลูกไว้ให้
ลองดู
สายฟ้ามันปีนเล่น
มะม่วงก็จะเป็นพวกอย่างนี้
เยอะใช่ไหม
ก้านยาวกิ่งแนวนอนมันเยอะไง
แต่นี่หมอน
โอ้อันนี้อะไรนี่พ่อนี่
ตัวนี้มะม่วงพันธุ์ น่าจะเป็นพวก พันธุ์ที่มาจากสระบุรีแหละครับเนี่ยมันมีชื่ออยู่
ไม่ใช่แดงจักรพรรดิหรอกเนาะ
ไม่ใช่ฮะ น่าจะเป็นสื่อไม่ใช่สื่อเบียร์ เอาเลยเก็บไปกินเลยครับ
เน่าแล้ว
มันเน่าหมดนี่มันเสียหมดมันไม่ได้ ตัวนั้นจะเป็นสัตว์ตัวนี้จะเป็นแก้วลืมพรตัวนั้นจะเป็นงาช้างแดง
อืม
ไอ้นี่แก้ว
แกะหรอกแกะยาก
ตัวนั้นงาช้างแดง
อยากถ่ายรูปใช่ไหม
อืม
ถ่ายก็บอกงามหรอกเพราะถ้ามันใส่ถุงอยู่ นี่หัวหน้าทางนี้มันก็เหมือนกันหมด
เออใช่
เออ
นี่
หัวหน้า
ช้ำเลือดช้ำหนองนี่
เอาเด็ดไปกิน แต่ว่ามันแมลงมันเยอะ เด็ดกิน
ไม่มีเวลาห่อเนาะ
ก็ได้
ไม่มีเวลาห่อ
ไม่มีเวลา
มันสวยเนาะเนื้อมันสวยเลยนะเนี่ย
ตัวนี้ก็จะ
แต่ผมว่าพวกมะม่วงที่ผิวสวย
เนี่ยลูกดก ดกเปรี้ยว
ท่านหัวหน้าแม่ลูกดก
ตัวนี้เปรี้ยวได้ใจเลยครับ
โดยพื้นฐานนะ
เด็ดครับเด็ดเอาไปกิน หาเลือกเอาลูกให้สวยมัน ผมห่อไม่ทันมัน ทางนี้ก็10 กว่าต้นมีแต่หมอนทั้งหมดเลยครับที่ผมปลูกทิ้งไว้
ไหนมูซันคิงอยู่ตรงไหนพ่อ
อยู่ทางนู้นครับจะพาไปดู ตัวนี้จากเมล็ดฮะจากเมล็ดต้นนี้
ครับ
นี่เมล็ดตัวนี้
อันนี้นี่แหละพันธุ์ใหม่ที่จะเกิดขึ้น
ครับ ผมก็กะลุ้นของพวกนี้แหละ กะลุ้นพันธุ์ใหม่
จะเนื้อหุ้มเมล็ดหรือเมล็ดหุ้ม
ปลากี่ตัวพ่อ
พี่ไปถ่ายข้าง
ปลาเหรอฮะปลาน่าจะเยอะนะ เก็บไอ้นี้ไปกินด้วยนี่เขียวเสวย
ครับ
นี่เขียวเสวย
แกยังเนาะ
แก่แล้วครับถ้าสีเขียวๆเก็บได้เลย
มาคนเดียวนะ
เล่นของสูง
มาคนเดียวยังกล้าแย้มเขาอีก เขามาเป็นกลุ่มไงกลุ่มผลิตก็มา3 คนกลุ่มอารักขามาคนเดียว
อารักขาพืชนี่มาหนึ่งเดียวใช่ไหม
ครับ
มัน ถ้าเราไม่ห่อมันจะเสียหมดเลยทันทีนะ
ใช่
มันเป็นถุงโดยเฉพาะเลย
มันเป็นถุงโดยเฉพาะครับแต่ว่าผมซื้อมาเล็กเกิน
แมงโก้อะลุง
มันแมงโก้สำหรับห่อ
เอาห่อฝรั่งได้ไหม
ฝรั่งเอ้ยห่อ
นี่อะไรเนี่ย เหมือนสัตว์เลยไหม
จำไม่ค่อยได้แล้ว จะเป็นแดงก็เลยเนี่ย
แดงจริง
อันนี้มัน ห่อมะม่วง แต่ว่าปรากฏว่ามะม่วงเนี่ยมันใหญ่กว่าถุง
ใช่ใช่โอ้
ถุงเนี่ยเขาผลิตเพื่อมาห่อมะม่วง
แดงสวยเนาะ สวยมาก
เหมือนแอปเปิลเลยอ่ะ
แดงจักรพรรดิ
แดงจักรพรรดิผมก็ว่าแดงจักรพรรดิ
ผมต้นหนึ่งที่บ้านโอ้ยอย่างนี้แหละโอ้ยมันนอนเจาะไม่ได้ห่อ
เอาไปกินดูนะ
แดงจักรพรรดิมันมะม่วงกินสูงมะม่วงกิน
แล้วถ้าเราเอาเม็ดมันไปปลูกต่อล่ะลุง
พวกนี้ไม่กลายพันธุ์หรอก
เป็นน้ำดอกไม้
ได้ไหม
ให้ท่านประธานถือผิดไหม เป็นถึงประธาน
เออ
ให้ท่านประธาน คณะทำงานถือ
โอเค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 
ตัวนี้ที่ผมห่อเนี่ยผมจะเอาไปถวายกรมท่าน300 ลูกนะ
นี่
เพราะว่าเราส่งไปถวายทุกปี
ครับครับ
มีพวกขนุน มีมะม่วงปีที่แล้วก็เยอะ
อันนี้ มายงชิดป่ะพ่อ
ตัวนี้มะยงชิดครับ
ตอนที่เรามาออกลูก
กินแล้ว
เก็บแล้ว
กินแล้ว หลังมา
หัวหน้าทำไม
หลังมาก็หมดเลย
หมดเลยครับ
พวกนี้พ่อก็ขยายพันธุ์หมดแล้วเนาะ
ขยายหมด ที่ขยายพันธุ์ ตัวนี้ก็จะเป็น มะพร้าวปากีสถาน ตัวนี้ครับ
ผมเห็นแล้วลูก
แม่ลูกดก
โอ้เจาะแล้วเจาะจริงด้วย
แล้วครับ เดี๋ยวมา เอาไอ้นี่เดี๋ยวจะให้ชิมเลยนี่
มันอ่อน
กิ่งเขาจะออกเขาจะอ่อนมากเลยฮะ
กิ่งออกข้าง
ครับข้าง
เดี๋ยวจะไปซื้อไปปลูกไว้ให้หลานมันขึ้นเล่น
ครับ เก็บเอาเลย เก็บเลยฟ้าลั่นเนี่ย อร่อย ตัวนี้ผมจะบอลออกมันใกล้ทุเรียนจะไปปลูกตรงนี้ จะบอลวันละเล็กวันละน้อยให้มัน นั่น เนี่ยฟ้าลั่นเอาเลยครับเก็บ
สนอ
เต็มไม้เต็มมือ
เดี๋ยวต้องไปเอาถุงมาใส่
ไม่เป็นไรพ่อเขาแซวกันเล่น
เดี๋ยวจะ เก็บ
ผ้าก็มาโอ้โห
เออถุงมีนะถุง
เว้ยโอ้ยเว้ยเก็บเลยเก็บเผื่อไป
นี่ มะม่วงพันทูลเกล้า
คูณไหนหัวหน้ากระโตยัวอะไรนะพระบรม มาวางด้วยกันสาธุ
พลามพลาเลยนะ พลามพลานะกลุ่มพิษตกเคยแน่ เพชรบ้านลาด
ดังๆสมัยก่อนนะ
พันเพชรบ้านลาด
แต่ก่อนนี้ตัวนี้ดังมากเลยนะเพชรบ้านลาดนะ
อันนี้
ดังมาก
กับ
อันนี้เรียนทันอยู่อันนี้เรียน
ฟ้าลั่น
เพชรบุรีเนาะ
ทันอยู่สมัยเรียนทันอยู่อันนี้รุ่นดิ
บ้านลาดจังหวัดอะไร
เพชรบุรี
เพชรบุรีเพชรบ้านลาด
จังหวัดเพชรบุรีอำเภออะไร
อำเภอบ้านลาด
อำเภอบ้านลาด
บ้านลาด
เย้
อันนี้ทันอยู่สมัยเรียนทางหลังดังๆ
นี่ก็
เอ็งฉลาดเหมือนหัวหน้ากลุ่มบ้างวะ
โอ้ยปรุงทางงูต้องกลุ่ม
ไม่ก็หนูไม่รู้
เพชรบ้านลาด
เอ้ารู้ไหมว่าบ้านลาดอยู่ที่ไหนลูกเห็นไหมหนูก็ไม่รู้เนาะเฮ้
เห็นไหมเกิดร้านยังไม่รู้เลย
อ่ะ นั่นน่ะ
เออ
มีเพชรบ้านลาด
เอาถือหนู
ไอ้นี่อร่อยกินดิบมันก็พอๆกับฟ้าลั่นนะฮะ
อืม
แต่พวกนี้ถ้ากินดิบเนี่ยก็จะเปรี้ยวได้ใจเลยครับไอ้ แดงจักรพุ่งแดงจักรพรรดิเนี่ย ถึงผู้คนรักกัน
อ๋อที่เส้นเมื่อกี้ที่เราผ่านใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละครับเป็นโครงการที่สมเด็จพระนิธิฐาท่านให้ผมลงมาทำหาพื้นที่
ดอกไม้สีทองมันนี่
โอ้สายพันธุ์เยอะจัง
ดู ดูลูกพวงดู
อันนี้เอาไปปลูกอย่างเดียวหรือจำหน่ายด้วยคะ
ไม่มีจำหน่ายฮะให้
อ๋อ
ทำถวายท่านถ้าท่านจะเอาไปพระราชทานฮะ
อ๋อ
อันนี้เขมรเลยนะแก้วเขมรครับเขมรแก้วขมิ้นแก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นแก้วขมิ้นแก้วขมิ้น
ไม่พอเรา
เท่ากับหลานสาวผมอยู่ป .4
อันนี้บริบท
ไปเจอที่
ในสวนนะคะ
ทุเรียน ที่บ้านอะไรนะอีท ที่ลุงอะไรนะ
อันนี้เป็นต้นยางนา
อีทไปกับพี่ไหม
ยางนากี่ปีแล้วนะคะ
ป.4 กี่ปีเด็กป.4 กี่ปี
กี่ปีแล้วพ่อ
4 10 ปี
เนี่ยร้านเนี่ยต้นนี้10 ปีปลูกวันหลานสาวเกิด
นั่นแหละ ไปเจอแกปลูกมันพ่อแหละปลูกรอบสวนทุเรียนนี่แหละ
ครับ
แต่ยอดมันสั้นนะ
แกบอกว่า